ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตลอดวันนี้มีสมาชิกราชสกุลคณะบุคคลผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิสมาคมเท่งให้แห่งประเทศไทยสมาคมนักธุรกิจยุคใหม่ไทยจีนสโมสรไลออนทวีวัฒนา 2015 กรุงเทพ สมาคมการพูดภาษาอังกฤษสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์สโมสรไลออนศรีสะเกษชมรมลูกเสือชาวบ้านภาคตะวันตกคณะกรรมการที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่และสมาชิกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ทหาร สมาชิก ราชสกุลทองใหญ่โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียนมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์กรมข่าวทหารเรือผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมกีฬาบาสเกตบอล3คนมูลนิธิสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์คณะครูและนักเรียนโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือทหารศูนย์แลกเปลี่ยนและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศสมาคมศิษย์เก่าคณะบริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ราชสกุลอิสระเสนาบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด มหาวิทยาลัยปทุมธานีห้างหุ้นส่วนจำกัดพนาพงษ์เอนจิเนียริ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติสถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบริษัท SVOA จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ AR Group วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์สมาคมสโมสรองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้และผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่